อาการอัมพาตของกล้ามเนื้อใบหน้า คือภาวะที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเกิดการอัมพาตชั่วขณะ โดยมีสาเหตุมาจากความผิดปกติของเส้นประสาทหรือการติดเชื้อไวรัสเช่นเริมหรืองูสวัด ขั้นตอนการทำกายภาพบำบัดเริ่มจากการล้างหน้าให้สะอาดและประคบร้อนที่หน้า 20 นาที จากนั้นกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยกระแสไฟฟ้า เริ่มจากขั้นตอนการพันขั้วกระตุ้น เสียบสายขั้วกระตุ้นตามสีของสาย จากนั้นเสียบปลั๊กและเปิดเครื่อง ปรับความถี่การกระตุ้นไว้ที่หมายเลข 5 ช่วงระยะเวลากระตุ้นไว้ที่หมายเลข 5 จากนั้นปรับความแรงการกระตุ้นขึ้นช้าๆ จนมีการกระตุกของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นตามตำแหน่ง โดยแต่ละจุดเป็นระยะเวลา 20 วินาที วนไปจนทั่วใบหน้าจนครบเวลา 15 นาที หากมีอาการแสบร้อนขณะที่ทำการกระตุ้นควรหยุดทำทันที